28 นี้ต้องแยกเป็น ปฏิสนธิการและปวัตติการด้วยนะ ถูกไหมเพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงวิญญาณเหล่านี้ที่เกิดจากกรรมวิญญาณก็คือตัวเหตุแล้วนะฮะตัวเหตุทั้งหมด นะ เราดูซิว่าถ้าวิญญาณที่แบ่งเป็นสองช่วง ช่วงที่ปฏิสนธิ มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ28นี้เอาปฏิสนธิออกมาได้กี่ดวง นะอาจารย์วาสนา คุณชอบใจ อาจารย์คุณจันฉายดูสิ อาจารย์ศรีสุดาคะ
สอง สองกับแปด 10
นะ ได้เท่าไหร่คะ
เหลือปฏิ
ก็คือว่าเอาแต่วิญญาณช่วงปฏิสนธิมา
มี 15
ได้อุสันสอง ใช่ไหมอุสันสองก็คือกุศลตัวหนึ่งอกุศลตัวหนึ่งเนาะ
แล้วก็ มวิแปด
แล้วก็มวิ 8
แปด 10แล้วก็รูป
รูปวิ 5 ใช่ไหมคะได้เท่าไหร่
วิห้า 15
15นี่นะ อันนี้เรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณ15ทันไหมคุณชอบใจค่อยๆคิดตามนะ อุเบกขาสันติรณจิต2มหาวิปากจิต8รูปวิปากจิต5แค่นี้เอง อันนี้เป็นผลในปฏิสนธิการแต่ถ้าว่าโดยรวมถ้าเป็นผลใน ประวัติการเราก็พูดหมดเลยใช่ไหมคะ พูดหมดเลยทีนี้ก็ต้องมาแยกซอยออกไปอีกว่านะ ตอนนี้เนี่ย วิญญาณที่ว่าโดยภพภูมิเนี่ยนะ วิญญาณเหล่านี้เนี่ยได้กามภูมิ11ถูกไหมคะได้กามภูมิ11และรูปภูมิ15เว้นอสันนะคะ นะได้ภพภูมิแล้วนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมาดูว่าภพภูมิเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีรูปใช่ไหมคะเพราะว่า เรากำลังพูดถึงองค์ธรรมที่มีทั้งรูปและนาม ซึ่งจะต้องเป็นผลของวิญญาณ เนาะ ซึ่งจะต้องเป็นผลของวิญญาณอีกทีนึงก็คือวิญญาณเนี่ยเรียกว่ากรรมวิญญาณซึ่งส่งผลมาให้ได้วิญญาณช่วงปฏิสนธิและปวัตติ และวิญญาณที่เป็นผล ของกรรมวิญญาณเมื่ออดีตนะฮะ ได้วิญญาณมาแล้วว่าโดยรวมได้28ถ้าแยกออกมาเป็นการได้2การถ้าปฏิสนธิการได้15นะแล้วก็ปวัตติการว่าโดยรวมก่อน28อันนี้ยังไม่ได้แยกออกนะทีนี้เมื่อได้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะเราก็จะต้องมาดูอีกว่า ทั้งหมดนี้ จิตทั้งหมดนี้นะ28เนี่ยนะจิตทั้งหมดนี้ว่าโดยรวม จะมีรูป เกิดได้ด้วยใช่ไหมคะเท่าไหร่ ถ้าในช่วงปฏิสนธิเนี่ยเขาจะมีรูปนะรูปที่เกิดจากกรรมนะรูปที่เกิดจากกรรมเนี่ยก็คือ ว่าโดยรวม3 7 4 จำได้ไหมคะ รูปว่าโดยรวมเนี่ย3 7 4ตอนที่ปฏิสนธิใหม่ๆตรงอุปาทขณะของปฏิสนธิจิต ทันไหมคะอาจารย์ลักษณะทันไหม
อ๋อค่ะ
ทันนะคุณจันฉายทันไหมคุณช่อใจทันไหมนะ
คุณช่อใจจะไม่ค่อยทันเพราะว่า
ไม่ค่อยทันนะ
จะไม่ได้เรียนเรื่องรูป
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะทีนี้คุณช่อใจจำภาพที่อาจารย์เขียนบนกระดานให้ได้ไหม นะมันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว <laughs> แล้วก็มันก็มาใหม่ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์จัดให้นะ นี่นะ ดูนะคุณช่อใจต้องจำภาพเอาไว้ เนาะจำแค่นี้เท่าที่อาจารย์ให้ก่อนเนาะเราจะได้จำว่ากรรมชรูปเกิดตอนไหนยังไงอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวมันจะมีรูปอื่นเกิดมาอีกไงมันจะทำให้เราสับสนเข้าใจไหมตอนนี้อาจารย์กำลังเน้นเรื่อง วิญญาณเป็นปัจจัยให้กับนามกับรูปใช่ไหมแต่วิญญาณตัวนี้มันต้องมาจากกรรมวิญญาณเมื่อในอดีตใช่ไหมเขียนเป็นภาพให้อีกทีนึงก็ได้ นี่นะ กรรม วิญญาณ เมื่อกี้พูดแบบว่า อะไรนะ มันโล่งไปหมดเลย <laughs> มองอะไรไม่เห็น <laughs> เอากรรมวิญญาณมีทั้งหมดเท่าไหร่นะ12 12 8 5 4นะ